เรือพระมันมีทางบกทางน้ำ ทีนี้เมื่อมาอยู่วัดบ้านด่านเนี่ยคือวิถีของคลองวิถีของน้ำ
รวมกันสืบสานธรรมากับวิเชียร ดวงพริมวิเชียรบ้านทุ่งเฮ ได้เฮได้ห้ากันจริงครับมีทั้งความสุขความบันเทิงที่สำคัญสาระธรรมที่แทรกซึมอยู่ในวิถีครับ วิถีเรือพระนี่เป็นวิถีลักคงบวรโดยแท้บ้านวัดโรงเรียนหรือราชการท้องถิ่นท้องที่นี้รวมมือรวมใจไม้เบียเลี้ยงนะครับบางคนนี่ครับเอาข้าวต้มใส่หม้อมาเท้าๆแล้วก็มาแบ่งกันกินบางคนก็เอาฝีมือนะครับมาพนึกขึ้นเป็นเรือพระหรือพนมพระเป็นพุทธบูชาแต่บางคนก็เอาเรียวแรงมาร่ำและไม่ใช่อยู่ๆอีข้าวแถวและร่ำได้เลยครับต้องมีการสักโสมจึงไม่ใช่ง่ายกับที่จะได้ร่วมเรือพระกันไล่สิบรำหรือบางทีเป็นร้อยลำอย่างกรณีของอำเภอหัวไทรมันต้องบอกว่าต้องอนุโมทนาสาธุแล้วก็ยกกั้วแม่มือให้ครับ
ก็วันนี้ก็อยากจะพา ไข่นุ้ยคุยข่าวนะครับไปตะเวนตามวัดต่างๆนะครับได้ดูความร่วมมือของชุมชนกับวัด ว่ามีความสามัคคีในการทำเรือพระนะครับ ที่จะนำมาในวันที่สิบแปดนะครับวันลากพระที่ตำบลอำเภอหัวไทร
เอซาลาพาเฮโลเฮโลอีซาลาพาเฮโลเฮโลอะไรกลม อะไรยาวๆไม้เท้าหรือที่ <laughs> คุณผู้ชมครับอย่าคิดมากนะครับก็จะเวลาลากเรือพระก็จะร้องรำทำเพลงสนุกสนานกันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศที่ เทศกาลวันออกพรรษานะครับทุกคนก็ได้มีส่วนร่วมในการจรรโลงประเพณีวัฒนธรรมการลากพระนะครับก็จะร้องรำทำเพลงสนุกสนานกันไปเรื่อยๆสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชม นะครับ มาชมเบื้องหลังการตกแต่งทำเรือพระนะครับ ก็มีหลายวัดด้วยกันวันนี้นะครับ อย่างเช่นวันนี้ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้วัดหัวค่ายนะครับแล้วก็จะสัญจรไปวัดหน้าสตน วัดบ้านด่านและก็วัดอิมอนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศแต่ละวัดนะครับ เบื้องหลังการให้ความร่วมมือการ มีความพยายามในการประดิษฐ์ประดอยเรือพระนะครับพนมเรือพระจะสวยสดงดงามแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูตามผมมาดูครับหน้าสตน ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังโดยเฉพาะพ่อท่านแสง ก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ท่านได้ละสังขารไปนานแล้ว นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหามีญาติโยมพุทธบริษัทที่ให้ความเคารพศรัทธานะครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้มาเยี่ยม วัด นาสตนมามาเยี่ยมการทำเรือพระนะครับ ครับด้วยความพยายามด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจ ที่จะสืบสานอนุรักษ์ประเพณีลากพระ นะครับซึ่งปีนี้มีการตื่นตัว นะครับหลายวัดที่ตั้งใจ ประดิษฐ์ประดอยเรือพระให้สวยสดงดงามเพื่อที่จะ ไปประกวดนะครับเพื่อชื่อเสียงของวัด เพื่อความสวยงามเพื่อความชื่นชมบารมีของเรือพระของชาวบ้านนะครับซึ่งวัดนาสตนก็จะเป็นพื้นที่ คลึกครื้นฮือฮาโดยเฉพาะชาวบ้านก็จะ ชักลากจากวัดนาสตนไปสู่วัด ไปสู่หน้าเทศบาลนะครับซึ่งชาวบ้านก็จะ ร้องรำทำเพลงสนุกสนาน นะครับซึ่งวัดหน้าตนห่างจาก เทศบาลนะครับที่จะไปชุมนุมเทียบท่าหน้าเทศบาลก็ประมาณห้ากิโลชาวบ้านก็จะ ลากจูงเรือพระไปเรื่อยๆสองฝากฝั่งถนนชาวบ้านก็จะ ได้ชื่นชมบารมีเรือพระแล้วก็ได้ร่วมทำบุญ กับเรือพระไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีลากพระประจำปีนะครับดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ ตรัสไว้เสมอว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมลากพระก็เป็นส่วนหนึ่งในการจรรโลงความเป็นชาติเอาไว้หลังการทำเรือพระของวัดบ้านด่านนะครับ
เบื้องหลัง
ซึ่งวัดนี้จะลากไปทางน้ำนะครับ ก็จะลากเรือพระไปทางน้ำนะครับจากวัดบ้านด่านไปสู่แม่น้ำ จากวัดบ้านด่านไปสู่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทรซึ่งวัด อยู่ติดกับแม่น้ำสายคลองหัวไทรสู่ปากพนังนะครับ เพราะฉะนั้นสายน้ำแห่งอารยธรรมสมัยดั้งเดิมก็จะมีการ ลากพระทางน้ำนะครับ เมื่อก่อน ที่ถนนหนทางยังไม่สะดวกก็จะมีการลากพระทางน้ำแต่ช่วงหลังๆนี้ก็ น้อยมากนะครับเรือพระที่ยังอนุรักษ์แบบเดิมๆ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มาถ่ายทำเบื้องหลัง ให้กับคุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ก็เจริญพร วันที่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ที่งานหลักปลาเทศบาลปากพนัง เรือซิ่งกะนองเรือโบราณ จะไปแกล้งรุ่นโบราณสิบสองฝีพาย เรือซิ่งกะนองของวัดตาเสริมแต่ฝีพายของวัดบันดาล มันเป็นแฟน ซิ่งกะนอง ไปรวมเชียร์รวมเล่ได้ที่เทศบาล มีมาวิงมียุงตอง มีลองฟ้าเรือโบราณทั้งหมดจะไปรวมกันที่นั่น ไปย้อนความหลังไประลึกถึงอดีต ซิ่งกะนองจะไป ตาชิงแชมป์โดยทีมงานวัดบันดาล
ครับขณะนี้พาคุณผู้ชมมาชมเรือพระวัดอิมรหรือวัดอมรานุยุทธนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสองปีที่แล้ววัดนี้ได้แชมป์
เรือวัดตาเสริม
ประกวดชนะเลิศได้รางวัลชนะเลิศแชมป์สองสมัยติดต่อกันนะครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าดูแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านชุมชนนะครับ ที่ประดิษฐ์ประดอย และก็ออกแบบ สวยสดงดงามเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับ ฝีมือลายกนกนะครับ ประดิษฐ์ประดอยเม็ดข้าวเม็ดข้าวโพดแต่ละเม็ดนี่ครับสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับพญานาคนี่สุดยอดมากๆทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ปราณีต กลีบเกสรดอกไม้แต่ละกลีบแต่ละเกสร นะครับ ใช้ความพยายามเป็นอย่างสูง นะครับ แต่ละเกสรนะครับ เอามาร้อยเรียงเป็น อ่า เป็นลายกนกแล้วก็เป็นรูปบัวสวยสดงดงาม ซึ่งชาวบ้านให้ความร่วมมือนะครับ ด้วยความศรัทธาความเลื่อมใสความเชื่อในพุทธศาสนา เชื่อว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำเรือพระสวยงามนะครับ คนที่เห็นตื่นตาตื่นใจก็มีความศรัทธามีความเลื่อมใส แล้วก็เป็นการ อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีลากพระด้วยนะครับ